โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV LITE นะครับผมนะฮะก็วันนี้คือผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันนะครับว่าเกม ROV LITE นะครับแม่งมีรองเท้าสองขั้นนะครับผมนะฮะมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะแต่ถ้าเป็น ROV ปกติก็คือแบบมีรองเท้าแบบไม้อันหนึ่งใช่ไหมรองเท้าสีน้ำตาลแล้วก็อัพขั้นแค่นั้นก็จบเลยใช่ไหมรองเท้านะแต่ว่า ROV LITE นะครับผมนะฮะมันมีสองขั้นเลยนะครับผมนะคือแบบว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะแต่ในอนาคตผมก็ อยากให้มันเอาเข้าไปใน ROV จริงๆนะเออเพราะว่ามันดูดีมากอะนะครับผมนะโอเคนะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาพาท่านผู้ชมมาดูนะครับผมนะรองเท้าอยู่ไหนวะ อ่านี่นี่นี่เห็นปะท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับผมนะคือถ้าเป็น ROV ปกตินะคือจะซื้อรองเท้าอ่าโง่ๆอันนี้อันหนึ่งแล้วก็อัปเกรดแค่นี้มันก็จบแล้วใช่ป่ะนะครับผมนะแต่ว่า ROV LITE นะครับผมนะมันมีการอัพขั้นขึ้นไปอีกนะครับผมนะท่านผู้ชมดูนะมันจะมีอยู่สองรองเท้าแล้วตอนแรกผมก็งงๆไอ้ที่กูซื้อรองเท้าสองสองอันหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าเพิ่มรองเท้าขั้นสองแล้วเนี่ยมันมันมีประโยชน์อะไรนะครับผมนะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับผมนะซึ่งราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะเออผมบอกไว้ก่อนนะครับผมนะผมอยากให้มันเข้าเข้าใน ROV จริงๆมากครับเพราะว่ามันมีประโยชน์มากนะทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะโอเคฮะเรามาดูกันเลยดีกว่า Sonic Boost นะครับผมนะฮะคือเริ่มต้นก็เกราะหนึ่งร้อยสิบนะครับผมนะแล้วกัน damage ปกตินะครับผมนะก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะแต่ถ้าเราอัพเป็นขั้นสองนะครับผมนะ High Boost นะครับผมนะ High Sonic Boost นะครับผมนะราคาหกร้อยห้าสิบนะค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะแต่ว่าการที่เราได้มามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะครับผมนะนี่ครับผมนะฮะท่านผู้ชมสังเกตปะมันบวกเกราะเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยนะกลายเป็นสองร้อยสิบนะฮะจากเดิมแค่หนึ่งร้อยสิบนะฮะเพิ่มมาอีกร้อยหนึ่งนะเป็นเกราะนะครับผมนะก็ถือว่าดีนะเออนะครับผมนะ โอเคนะเรามาดูอ่ารองเท้าต้านสถานะดีกว่านะฮะราคาตอนแรกก็สามร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมนะครับผมนะก็ เนี่ยบวกกันเวทนะครับผมร้อยสิบนะครับผมนะก็ต้านสถานะสามสิบห้านะครับผมนะความเร็วในการเคลื่อนที่ก็หกสิบปกตินะครับผมนะถ้าเราอัพเป็นขั้นสองปุ๊บเนี่ย จะบวกนะครับเพิ่มกันเวทมาอีกหนึ่งร้อยสิบเลยนะฮะเนี่ยปกตินี่หนึ่งร้อยสิบเพิ่มอีกเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับผมนะแล้วก็ต้านสถานะก็สามสิบห้าเท่าเดิมนะครับผมนะฮะคือมันจะบวก พวกกันเวทหรืออะไรอย่างนี้เพิ่มขึ้นนะโอเคฮะเรามาดูรองเท้าลด cooldown กันมันดีกว่านะฮะถ้ามันเข้าถ้ามันเข้า ROV ผมว่าไอ้รองเท้าลด cooldown นี่น่าจะแบบน่าสนใจอยู่นะครับผมนะเนี่ยฮะคือแบบขั้นปกตินะฮะลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะขั้นสองก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ โอเคนะรองเท้าเวทนะครับผมนะฮะก็นี่เลยครับผมปกติก็บวกเวทเจ็ดสิบห้านะครับผมนะขั้นสองก็บวกอ่า ไม่ใช่บวกเวทอันนี้เป็นเจาะเกาะเวทนะครับผมนะฮะแล้วก็ขั้นสองเพิ่มเพิ่มเวทขึ้นมานะครับพลังการโจมตีเวทอีกหนึ่งร้อยนะครับผมนะฮะว้าว สุดมากครับผมนะฮะ นี่อันนี้น่าสำคัญมากสาย carry ก็น่าจะต้องชอบนะรองเท้าตีเร็วนะครับผมนะขั้นแรกนะครับผมนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะปกตินะขั้นที่สองนะกลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้โคตรโคตรเร็วนะครับผมนะคือแบบไอเทมปกตินี่คือแบบดูดิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแบบไอเทมที่มันแบบว่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีมันแทบจะ ไม่ได้มีเยอะเลยขนาดนั้นเลยนะครับผมนะฮะสำหรับไอเทมในการโจมตีแต่ว่ารองเท้าเนี่ย ดูดิมันเพิ่มไปถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะว้าว โอเคนะครับผมนะฮะต่อไปนะครับผมนั่นคือรองเท้าวิ่งเร็วนะครับผมนะเมื่อไม่ได้อยู่การต่อสู้ก็จะวิ่งเร็วเพิ่มขึ้นใช่ปะนะครับผมนะเราไปดูขั้นแรกอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ว้าว บวก mana นะครับผมนะทุกๆห้าวินะครับผมแล้วก็บวก movement speed นะฮะหรือว่าการวิ่งเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะก็ passive ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมนะแต่เพิ่มเข้ามาก็บวกเพิ่ม mana น่าสนใจนะครับผมนะแล้วก็บวก speed เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้สาย The Flash เลยนะครับผมนะสำหรับตัวนี้เอ้ยสำหรับรองเท้านี้ทุกคนคิดเห็นกันยังไงนะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคือผม อยากให้มันเข้ามามากอ่ะเออสำหรับเอ่อใน ROV นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะครับผมนะ <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ตอนแรกผมก็งงว่าไอ้เหี้ยกูซื้อรองเท้าไปสองขั้นหรือเปล่าเอ้ยซื้อรองเท้าสองอันเปล่าว่าเวลากด นะฮะแต่เข้าไปดูก็ มีขั้นเดียวดีกว่าเออ โอ้โหเล่นตัวอะไรดีฮะทุกคน เทลดีกว่ามาเพราะว่าผมเอารองเท้าตีเร็ว
Vidurasi shumimen hoshomeden vidoshuna.
เฮ้ยตกใจหมดเฮ้ยมีคนไทยด้วยอานนท์ <laughs> หมดตีอานนท์ นี่ฮะ skin ก็บวก attack damage บวกสิบด้วยนะครับผม มูหลาดนี่คนไทยปะนี่ <coughs> ชื่อแม่งเหมือนคนไทยเลยสุสุภากรเหรอสุภากรเหรอ เอาเอาเอา เอาหน้าจอมืดเอาเอา what ฮัลโหล เอาแย่ละ โอเคนะครับผมนะเรามาสู่รอบใหม่แล้วเมื่อกี้แม่งหลุดนะครับผมนะแค่เข้าไปจอดำมืดหมดเลย รอบนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวอ่ายอนดีกว่านะครับผมนะฮะก็ เห็นว่ายอนแม่งโกงมากนะในเกมนี้ โอเคนะครับผมนะมาแล้วฮะนี่ครับผมนะอย่างที่บอกแล้วมันจะมีรองเท้าอยู่สองขั้นนะครับผมนะฮะขั้นแรกก็สามร้อยสามสิบ แล้วก็ขั้นสองก็ หกร้อยสามสิบนะครับผมนะฮะ ไอ้เหี้ยเสียงเกมแม่งดังจังวะ โอเค เป็นเลนไหนดีอะ ผมเอารองเท้าตีเร็วก่อนก็แล้วกันเฮ้ยเหี้ยคลิปมาเร็วมากใจเย็นเพื่อน อยู่กลางกันเลยก็แล้วกันนะ เฮ้ยไอยอนมันมี skin นายมี skin ได้อย่างไรนี่ ในพุ่มมี โอ้ยเฮียโดนตัน โอ้ยแย่แล้วเพื่อนตายแน่ อืมนี่ไง ผมบอกแล้วไอ้ยอนโกงนะครับผมนะ โอ้โหเพื่อนมาช่วยไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยโหดเกินเจน ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย เอ
Enemy has been defeated.
อ โอ้ยเหี้ยตึงมาตึง ด้วยความที่แมปมันเล็กด้วยแหละมันเลยแก๊งกันแบบเน้นบวกกันอย่างเดียวฮะ เฮ้ยนี่สวยบัตเตอร์ไฟดันบ้านไป มันไม่ได้ดันเหรอเฮ้ยมันเวทป่าเนี่ย มาช่วยอยู่เพื่อน เฮียเล่นเล่นในคอมเป็นยากจัดเลย อุ้ย โอ้ยแย่ละ โอ้รอด เกือบไป สวยมันมาออเลยพวกมันก็ดันป้อมกันดิ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน
An ally has been defeated.
ยอนยิง ฟิลซันมา อัพ
Your team has destroyed a tower.
อ้าวอัพรองเท้าขั้นสองแล้วนี่หว่า ออกคีเลยก็ได้ครับผมนะเพราะมันตีเร็วอยู่ละ
An ally has been defeated.
โอ้ยขี้แม่ง เอ้ยเลนบน ไอ้เฮียยังไม่โดนกูสั่งมาแก๊งมึงหนีเนี่ยนะเพื่อนโอ้ มันก็ได้หนึ่งคิวแล้วน่ะ
An enemy has been defeated.
เออสวย ไอ้เฮียกลับบ้านไม่ได้เลยคลิปมาไวมากฮะทุกคน
Kratos has been defeated.
ไอ้เกมมันจริงจังมากอะดูดิ กำลังไปเพื่อนกำลังไปครับเพื่อนเพื่อนใจเย็น
An enemy has been defeated.
โอเคดับขี้เรามาละ โอ้โหโว้ขี้รัวโว้โว้ เฮ้ยเฮ้ยแรด
An enemy has been defeated.
เฮ้ยสวยได้ได้ เฮ้ยเชี่ยย้อนอยู่ตรงนี้ย้อนอยู่ตรงนี้มันจะเอากูมันจะเอากูมันยิง
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ฟิโลซันทำไม damage ไม่เข้าเห็นป่ะเมื่อกี้
An ally has been defeated.
มันออกอะไรว่าออกเคียวเหรอ ก็ไม่นี่
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้ฟิโลซันยิงไม่เข้า damage เฉยเลย เฮ้ยสวยเพื่อน มาดิ
You have defeated an enemy.
เออ หนึ่งคิว สวยเดินมาลึกเอง นะ
Has been defeated. Double kill.
เอาแม่งดิเฮียยอนอะมี skin เหรอเฟี้ยวมากไหมวะ โว้โว้ถอยก่อนก็ได้นะทุกคน ผมผมว่าผมไปดันป้อมดีกว่าวะ เน้นดันป้อมฮะ ฮ่าฮ่าจะชนะแล้วฮะทุกคน เอาดิเพื่อน เอากูแรงนะกูแรงนะเอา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 
You have defeated an enemy.
กูแรงนะเอา เอาเอา
Your team has destroyed a tower.
กลับดีกว่า ชิมไปออกดูดเลือดดีกว่าวะขี้เกียจกลับบ้านบ่อยๆฮะแทบแทบเขาเรียกว่าโยนโยนในเอ่อ
An enemy has been defeated.
เอาวีไลท์แทบไม่ต้องออกจากเกาะก็ได้นะครับผมนะเพราะมี true damage อะ
Ultimate.
มาดิ เฮ้ยโอ้โหแย่ละไอ้เหี้ยมันดูดเลือดลืมไหมเอามันดิเพื่อนเอ้า
Double kill. Enemy triple kill.
ไอ้เหี้ยปลาไหลโหดอยู่เนี่ยทำไปเล่นไป
Ultimate.
ผมออกตัดเลือดดีกว่าวะ
Retreat. Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยปลาไหลมันเนียนบ้านทุกคน โอ้ยคีบเข้าแล้วเนี่ย แต่เราได้สามทางอยู่ฮะเรา ได้เปรียบอยู่
An ally has been defeated. Retreat. Shut down.
เฮ้ยเกือบแล้วยอนมึง เฮ้ยเชี่ยปลาไหลมันเกิดได้ทำไปเล่นไหมฮะทุกคนเวลสิบห้าละเอ้ยเวลสิบห้ามันยังไปต่อมันตันเวลอะไรอะเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ดู บ้านนะเดี๋ยวปลาไหลเนียนนะกูบอกไว้ให้
An enemy has been defeated. The Dark Slayer has been defeated.
ไม่ไงเฮียปลาไหลเอาคอง เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันสู้โอ้โหตบกูสองทีร่วงเลย <laughs> กูไม่น่าห้าวเลย
Been defeated.
ไอ้เหี้ยมันแรงจังอ่ะโอ้โหดีไงโอ้โหดูมันออกของ โอ้ยเย่เราแพ้แน่นะทุกคน
Has been defeated.
ออกจากเกาะดีกว่าวะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรป้อมเราได้เปรียบอยู่ฮะแต่ซานิสเรา เอ เอฟ เค ไปแล้วอ่ะ โอ้ยแรงแรงแรง เฮ้ยเข้าเลยเหรอ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยดูมันสะบัดในไงสองทีเอ้ยซานิสมา ไหวปะนะไม่มีแต่เลือดมีมีมีสวยมันมีเกิด ไม่เชื่อ เกมจริงจังเฉยอะทุกคน
Ultimate.
เออ คือผมเล่นนะคอมผมอาจจะกด skill ได้ไม่รัวนะฮะ อ๋อเจ็บเจ็บนะเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ เฮล
Kratos has been defeated.
ออกดาบแดงดีกว่า
An ally has been defeated.
เฮ้ยเออเฮียอะไรกันขนาดเลือดกูไม่เต็มแล้วนะ
An ally has been defeated.
โอ้โหโอ้ เฮ้ยวันไฟยืนนิ่งทำไมเอาแพ้แน่กูว่านะ เหมือนคนเราจะไม่พร้อมไงไม่รู้อุ้ยสวยล้วงเออ
Onslaught.
เฮ้ยเฮ้ยเออไอ้เหี้ยมวยเรียบร้อยจบแล้วป่ะนะเอ้ยคลิปตีบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวผมเกิดเดี๋ยวผมเกิด ยอนมันก็เกิดนี่หว่า เรียบร้อยคลิปตีบ้านบุกบักบุกบักบุกบัก ประมาณเกมประมาณสิบนาทีได้นะครับผมนะคือแบบสิบนาทีก็ถือว่าตึงแล้วนะ เออไอ้เหี้ยก็มันดีนะครับผมนะเอาไว้เล่นแบบบวกอย่างเดียวนะก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะเอ้า ว่าอะไร เอ็ม วี พี ได้ไงอ่ะเฮียมันอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เหรอ เอาวัดเกม เกมแม่งโบเคนไปแล้วทุกคน ปลาไหลมันอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เหรอ หรือไม่ขึ้นโชว์ เอ็ม วี พี เนี่ยมันต้องขึ้น เอ็ม วี พี ของทีมเราเนี่ยมันต้องขึ้นทีมฝั่งตรงข้ามด้วยไม่เข้าใจ เนี่ย อ๋อน่าจะเป็น เอ็ม วี พี ของเกมเลยป่ะเออสิบสี่เห็นป่ะมันได้ขึ้นโชว์ เอ็ม วี พี ของเกมนะไม่ใช่ของทีมนะเออก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะบาย